อืม อร่อยไหม
อร่อย อร่อย แต่ไส้มัน
เปรี้ยวอ่ะ
ซื้อปลาตกดวง
<laughs> สับปะรดนะครับเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เด็กๆชื่ออะไรกันบ้าง
ผมปั๊บครับ
ชื่ออะไร <laughs> ชื่ออะไร
น้ำปันค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ซื้อปลาตกดวง
<laughs> คลิปนี้พวกเราจะมากินพาย แอปเปิ้ลสตรอเบอรี่แล้วก็พายสับปะรดนะครับเนี่ยก็มี3รสนะครับ
ครับ
ไอเป๋ออกไป
กินเลยครับทุกคนนะครับ
จะกินตัวสีชมพู
เฮ้ย
<laughs> ทางนู้นก็ไม่หยิบหลับมาหยิบแต่ทางนี้เนาะ อืม อร่อยไหม
อร่อย แต่ไส้มันเปรี้ยวอ่ะ ไม่นะขนมจะ
<laughs> อันนี้ก็พายแอปเปิ้ลนะครับเนี่ยสีเขียวๆครับ
มันคือแอปเปิ้ลไอ้มัน
โอ้ยมันนี่นะ อันสีเหลืองนี้ก็เป็น สับปะรดนะครับเนี่ย นิ่มอร่อยเนาะ
Okay.
มันจะกรอบนอกนิดหนึ่งแล้วก็นิ่มๆข้างในครับ
กรอบนอกนุ่มใน อร่อย
อร่อยไหมน้ำปาน
ไปกินขี้หมูกัน
บูม อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะครับเนี่ยสีแดงๆครับ
ผมกินแต่ไส้มันอ่ะ
<laughs>
รู้แล้วกินสตรอเบอรี่
อันนี้ก็คือพี่ปั๊บนะครับเป็นน้องชายของเฟรมครับ
น้องชาย
อ๋อเป็นพี่ชาย
น้องชาย น้องชาย
<laughs> กินอีกหยิบกินอีกเลย
น้องชาย น้องชาย
จะไปไหนอ่ะ
ไอ้ภูมิเป็นน้องชายของไอ้ภูมิ
มันไม่มีน้ำบ่
ไอ้ปัดเป็น น้องสาวของไอ้เป๋ ไอ้เป๋
นั่งกินดีๆ
ตาสับปะรดหน้า
บูมทำอะไรเนาะ
แล้วทำมันรู้ มันอ่ะ
มันอะไร
แล้วก็จะใกล้หมดด้วย อันนี้สวยแบบที่สับอะไรแล้วมันอิ่มเลยกินไอติม
เขาก็จะมีน้ำตาลเคลือบ แป้งข้างนอกด้วยนะครับเนี่ย น้ำปั่นเขามาอีก
จะเลือกดูโทรศัพท์ดำ
จะจับถ่ายคลิปอยู่ด้วยเนี่ย อย่าจับกล้องนะ อย่าพี่อ้ำถ่ายคลิปอยู่
ไป
พี่อ้ำเอาโทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่ครับ
จะไปเอาน้ำกิน เรามาหลายขวดแล้ว เอามา5 ขวดผม น้ำ
เอาน้ำมาด้วยเห็นไหม
คนละขวด ขวดเล็ก5 ขวด
หมาอยู่ข้างหลังให้หมากินด้วย
ไม่มีหมาเอาให้มันกินหนึ่งชิ้น เอาให้มันกิน3 ชิ้นแล้วเหลือหมา
ก็ดูมันจะกรอบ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 
ฟัน หัน เว้ย หันมาแปลว่าเป็นหมา
จัดมาอย่างสวยครับทุกคนระเนระนาดหมดเลย
ขอกินหน่อย ยังไม่อิ่ม
หยิบไป
เฮ้ย
หยิบดีๆ เป็นจะใช้เสียงทำไม
แขนเก๋
<laughs>
แป๊ะแป๊ะ
น้ำนะผม
มันก็จะติดคอหน่อยนะครับต้อง กินน้ำครับ แต่สำหรับผมสบายมากครับ <laughs> อ่ะคนละชิ้น
กินตัว
เอานี่เลย
อันไหน เดียวเองครับ
เป๊ะเป๊ะ
ครับก็สำหรับคลิปกิน
มาเลย
ขนมก็อร่อยนะครับอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
ก็ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
คลิปมะม่วงสวัสดีครับ